กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ วันทิตาวันชานนท์ค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกแบ่งปันธรรมนะคะ ในเรื่องโพชฌงค์ 7นะ องค์ธรรมในการตรัสรู้ธรรมนะคะ ของพ่อพระพุทธเจ้าและก็ทุกพระองค์เนี่ย ก็นำมาใช้ในการเดินทางเพื่อให้ได้มรรคได้ผลนะคะ เพื่อให้หลุดพ้นจากทุกอย่างถาวรนะคะ วันนี้โพชฌงค์ 7เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ 1. สติ นะคะ 2. ธรรม วิจยะ นะคะ 3. วิริยะ 4. ปิติ หรือเรียกว่าปีติ นะคะ 5. ปัสสลธิ 6. สมาธิ 7. อุเบกขานะคะ ก็เอาง่ายๆเนาะ สติก็คือความระลึกได้นะคะ ความระลึกได้คือสติตัวที่ 1 ธรรม วิจยะ ก็คือการวินิจฉัยในธรรมไตร่ตรองพิจารณา แล้วก็ใคร่ครวญในธรรมนะคะ ตัววิริยะ คือความเพียรพยายามนะคะ ตัวปีติคือความอิ่มเอมใจ ตัวปัสสลธินี่คือความสงบ ในโพชฌงค์ 7นะคะ ตัวสมาธินี่ คือจิตตั้งมั่นนะคะ ตัวอุเบกขาคือการวางเฉยนะคะ เพราะฉะนั้นในโพชฌงค์ 7เนี่ยจะเห็นว่า สติ ธรรม วิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสลธิ สมาธิ อุเบกขา นี่คือองค์รวมของการตรัสรู้ธรรมนะคะ วันนี้ตัวพี่วัลล์ก็มาบอกธรรมเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้จดจำแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ อาจจะมีประโยชน์ในการที่ทบทวนธรรมได้นะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะสำหรับโพชฌงค์ 7นะคะ อยู่ในหนึ่ง ของการตรัสรู้ธรรมของพ่อพระพุทธเจ้า ซึ่งพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยจะใช้อภิญญาเทสิตธรรม 37 หรือโพธิปักขิคยธรรม 37 นะคะ ตัวโพชฌงค์ 7จะอยู่1ใน 37 ธรรมนั้น ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะ ให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้มีในเรื่องเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ ได้ทั้งสองอย่างเรียกว่าอุภโตภาควิมุตติ ทำให้ราคะโทสะโมหะกระเด็นกระดอนออกไปจากเนื้อตัวชีวิตนะคะ จากนั้นคุณก็จะได้ตัวที่เรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณ ก็คือความแตกฉาน สามารถแสดงธรรมได้ แตกฉานในอรรถ แตกฉานในธรรม แตกฉานในภาษา สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องออกมาแสดงความ มีความถนัดความเชี่ยวชาญตรงนี้โดยการแสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศาสดาจนถึงองค์พระเบื้องสูงผู้คุมกฎทุกพระองค์จะชอบคนที่ให้ปัญญากับผู้อื่น เพื่อที่จะให้ผู้อื่นตื่นรู้และนำธรรมของพ่อพระพุทธเจ้าไป ปฏิบัติและเราเป็นผู้บอกต่อนะ เป็นผู้แนะนำต่อ เราก็จะเป็นผู้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะ ให้เป็นอรหันต์ในชาตินี้ แล้วก็มาทำหน้าที่ในการช่วยเหลือนะคะ แบ่งปันธรรมเพื่อให้ทุกคนได้ปัญญา แล้วก็มีช่องทางในการหลุดพ้น ได้จิตพ้นทุกข์ตั้งแต่มีชีวิตอยู่นะคะ วันนี้ก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนามาเร็วนะคะ ร่ำรวยนะคะ อนุโมทนาสาธุซึ่งกันและกัน สาธุสาธุสาธุค่ะ บ๊ายบาย